I have dropped the spike.
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันเด็กหญิงพิณพัฒน์สมานเกียรติสกุล ชั้นม.3/8 เลขที่ 9 จะมาพูดเรื่องการแบ่งเวลาเล่นเกมค่ะ อย่างแรกเลย เรามารู้จักการเล่นเกมกันก่อนนะคะ การเล่นเกมเป็นกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายและให้ความบันเทิงในยามว่าง แต่ถ้าเล่นมากเกินไปก็อาจจะติดเกม กลายเป็นโรคติดเกมได้เลย ตามที่องค์การอนามัยโลกได้บรรจุให้เป็นโรคชนิดหนึ่ง ดังนั้นการแบ่งเวลาเล่นเกม จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ เพื่อไม่ให้เสียการงานหรือเสียการเรียนและเสียสุขภาพ วันนี้เราจะมาบอก 5 เทคนิคการแบ่งเวลาเล่นเกมง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ 1. เราควรรู้จักลักษณะเกมที่จะเล่น เกมแต่ละเกมใช้เวลาในการเล่นไม่เหมือนกัน เช่น เกมแบบโมบา อย่าง ROV ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีต่อ 1 ตา เกมพัซเซิลเล่นได้ตามจำนวนหัวใจที่มี เช่น หัวใจ 1 ดวงเล่นได้ 1 ตา มี 5 ดวงก็เล่นได้ 5 ตา ต้องรอหัวใจมาเติมใหม่ ส่วนเกมแนว RPG บางเกมสามารถเล่นได้เรื่อยๆ ซึ่งถ้ารู้ลักษณะของเกมแล้ว ก็อาจจะกำหนดได้ว่าจะเล่นได้กี่ตา หรือเคลียร์ด่านผ่านกี่ด่านถึงจะเลิกเล่น 2. มีเป้าหมายในการเล่นในแต่ละวัน การเล่นเกมย่อมมีจุดประสงค์บางอย่าง เช่น Level Up ผ่านด่าน หรืออัปเกรดอาวุธ ดังนั้น การเล่นเกมในแต่ละวันควรตั้งเป้าหมายระยะสั้นๆ ถ้าทำได้แล้วควรหยุดเล่นเพื่อเก็บไปเล่นในเวลาว่างในวันอื่นๆ จะทำให้จัดสรรเวลาได้ดีขึ้น 3. ตั้งเวลาเตือน ถ้ากำหนดเป้าหมายแล้ว แต่ยังชอบหยวนกับตัวเองอยู่ เช่น บรรลุเป้าหมายนี้สำเร็จแล้ว ก็ขอบรรลุอีกเป้าหมายเลยแล้วกัน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เวลาในการเล่นเกมยืดออกไปอีก จนบางครั้งไม่อยากจะทำอะไร หรือก็คือขี้เกียจนั่นเอง ดังนั้นควรตั้งเวลาแทนการตั้งเป้าหมาย ทางที่ดีตั้งเตือนเอาไว้เลย เช่น ตั้งนาฬิกาเตือนเมื่อครบ 2 ชั่วโมง แล้วต้องเลิกเล่นทันที 4. สำรวจงานอื่นๆที่ต้องทำก่อนจะกำหนดเวลาเล่นเกม หรือตั้งเป้าหมายในการเล่นเกม ควรสำรวจงานอื่นๆก่อน เช่น การบ้าน งานค้าง งานบ้าน โดยควรทำงานหลักให้เสร็จก่อน จึงจะไปเล่นเกมได้ 5. สภาพร่างกายของเราจะบอกเอง ถ้าร่างกายมีอาการปวดหลัง ปวดคอ คล้ายออฟฟิศซินโดรม อาจเป็นสัญญาณว่านั่งเล่นเกมนานเกินไป ควรลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย หรือไปออกกำลังกายบ้าง และบางครั้งการเล่นเกมนานๆ ก็จะทำให้นิ้วล็อกได้ด้วย ดังนั้นสรุปได้ว่า การเล่นเกมที่มากไป นอกจากจะทำให้เสียงาน เสียการ สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมแล้ว ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก ดังนั้นจึงต้องรู้จักการแบ่งเวลาเล่นเกมให้ดี และเล่นเกมแต่พอเหมาะนะคะ ก็จบไปแล้วกับ 5 เทคนิค การแบ่งเวลาเล่นเกมง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แบ่งเวลาเล่นเกมให้ดี ควบคู่กับการเรียนไปด้วยนะคะ แล้วอย่าเล่นเกมมากเกินไปจนลืมการเรียนกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ